ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็มีไม้ อาจจะเป็นดอกเดิมๆด้วยแล้วก็ดอกใหม่มาให้ดู อันนี้จะเป็นดอก ต้นเดียว <coughs> ที่ออกดอกนะครับผมที่ออกดอก ก็ขอโทษครับผมไม่ได้ทำงานเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูก็นัดว่าจะมาถ่ายคลิปให้ดูก็ พอดี ผมก็เป็นไข้หนักด้วยแล้วก็พอดีแม่ก็มีอาการเจ็บป่วยกระทันหันต้องส่งโรงพยาบาลต้องพาไปพบคุณหมอแต่เช้าครับผมก็ขอโทษด้วยครับผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็ มาดูกันชมดอกนี้สวยมาก เดี๋ยวจะเขี่ยเกสรว่าจะเขี่ยเกสรตอนเย็นนะตัวนี้ ถ้าตัดกิ่งพันธุ์ก็ไม่ค่อยมีให้ตัด เพราะผมไปตัดไปเสียบแล้วไม่รู้ติดอยู่ต้นหนึ่งนะติดอยู่ต้นหนึ่ง ต้นสูงตัดไปประมาณ3-4 กิ่งพอดี กิ่งโดนไก่จิกไปทิ้งหมด ก็มีตัวนี้นะเผื่อ อันนี้ไม้สูงนะไม้สูงเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงนะเพราะค่าส่งจะกินไปเยอะนะ จะกินไปกับค่าส่งเยอะไม้สูงจะดูแพง อันนี้ คิตตี้นะ ชมพูคิตตี้อันนี้สวยนะ ก็ไม้สูงเป็นไม้ใหม่นะ ย้ำนะว่าเป็นไม้เสียบใหม่ไม้ผมบางต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะเป็นไม้ขาดน้ำนะแต่ว่าไม้ต้นเหล่านี้จะเป็นไม้ที่ให้น้ำได้ บ่อยหน่อย เอกบางคนต้นนี้บอกว่าสีจัดนะเป็นเอกบางคนที่สวยมากเลยเอกบางคนตัวนี้เป็นไม้ที่ดูสีสวยมากสีสดสวยมากนะประมาณนี้เลย ตอก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ ตอก็สมบูรณ์ดี ตอญี่ปุ่นสมบูรณ์มาก ก็คู่นี้นะก็ดูไกลอันนี้สูงมากตัวนั้นนะ400ผมขายนะอันนี้400ผมขาย400ขายก็ไม่ใช่จะถูกจะแพงมากนะ ก็ตกไม้ต้น100 กว่าบาทนะค่าส่งค่ากล่องก็กินไป20 กว่าบาทแล้วก็ค่าโน้นค่านี้ค่าส่งก็ มาเยอะนะก็400ก็เผื่อจะชอบนะ อันนี้เป็นไม้แดงตัวใหม่ที่ทำ ก็ได้ประมาณนี้นะคุณพี่ อันนี้พี่รับไปนะตัวนี้มีพี่ที่รับไป ก็แดงนมซับตัวนี้พี่เอาไปด้วยพี่บอกว่ามีแดงนมซับเยอะแล้วก็เอาไปต้นนึง อันนี้ใบไม่ขี้เหร่นะจะดอกได้ประมาณนี้ ได้มาดอกโตจะได้มา6แฉกนะ1 2 3 4 5 6ดอกเล็กก็จะได้มา5แฉก ก็ไปเลี้ยงอันนี้ดอกแรกนะพี่ ต้องรอดอกต่อไปหมายถึงว่าดอกรุ่นต่อไปว่าเขาจะ ช่อดอกเยอะไหมนะ เยอะก็เวลาเต็มต้นก็โอเคสวยเป็นไม้ตัวใหม่ที่ทำอาจจะ ยังไม่เท่าไหร่อันนี้อีกตัวหนึ่งที่ทำใหม่เช่นกัน ก็ดูมันยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าหากช่อดอกเยอะแล้วก็ดอกแบบไม้สมบูรณ์แล้วก็ดอกแบบมันว่าเต็มต้นนะ แบบว่าเต็มต้นนะ โอเคเพราะว่าสวยเนี่ย โอเคเลยนะคิดว่าสวยเนี่ยนะ คิดว่าสวยเนี่ย อันนี้เป็นไม้ใหม่อยู่ ยังจะไม่เท่าไหร่นะต้นนี้อีกต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรหรอกมาปลูกใส่กันเพราะปลูกใส่กันในนี้ประหยัดน้ำนะประหยัดน้ำเพราะน้ำพอมีน้อย ก็อันนี้มีเจ้าของแล้วนะแต่ต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของ จริงๆไม้สูงอย่างนี้เขาขายกันต้นละ200กว่าบาทเลยนะในร้านนะต้นละ200เลยนะ200ขึ้นเลยนะ230 250นะที่ผมเคยไปดูในร้านขายต้นไม้นะอยากขายแพงด้วย เขาจะขายกันต้นละ200กว่าบาทเลยนะ ไม้ญี่ปุ่นแบบนี้แหละ อันนี้ก็ เดี๋ยวรอให้ฝนมาจะตัดกิ่งให้หมดเลยต้นนี้ เอาไปเสียบเยอะๆนะเยอะๆไม่ค่อยมีฝน ไม่ค่อยมีน้ำแล้ว ไม้ต้นเล็กผมเยอะนะ ก็ นำเสนอคุณพี่จริงๆมันรู้สึกแพงนะอันนี้เหลือต้นเดียวนะ มอเตอร์หมึกแล้วต้นเดียวสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็อาจจะชอบยูเคสารเอาไปด้วยยูเคสารโอเคสมบูรณ์ใช้ได้ กำลังแตกช่อดอกมาแตกกิ่ง อังกอร์แล้วต้นเดียวอังกอร์จะเสียบพาริมนะเพราะกิ่งพันธุ์มันเล็กไป คือต้องการขายก็ต้องเสียบพาริมแต่ว่าไม่นานแผลก็หุ้มแล้วก็สวยเองแต่ว่าอังกอร์จะดูขาดน้ำหน่อยว่าอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะ แต่มันแพงนะไม้อย่างนี้มัน สามต้นที่ตก400เลยนะ400เลยเพราะว่า มันจะแพงกับค่าส่งเนาะอันนี้ส่ง EMS จะแพง อันนี้ก็เป็นไม้ขาดน้ำผมไม่ค่อยนำเสนอให้ดูนะแต่ว่า เห็นไหมมันจะหัวแฟบหัวเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ไม้ขาดน้ำแน่นอนขาดน้ำนาน แต่นี้จริงๆตัวนี้ดอกสวยนะถ้าไม้สมบูรณ์โอเคทุกอย่างจะสวยมากตัวนี้ อันนี้ก็เล่นชิกาด้าก็ประมาณนี้นะต้นเล็ก อันนี้ก็ชมพูอันนี้ขาดน้ำบานนานแล้วก็เลยบอก จริงๆดอกสวยนะมันเป็นไม้ที่ขาดน้ำก็เลยดูแฟบๆนะ จริงๆไม่นำเสนอขายนะแต่ว่าถ้าขายถูกก็ไม่อยากขาย เพราะว่าถ้าฝนมาไม้เหล่านี้ก็จะโตปีหน้าก็เป็นไม้โตได้ขายต้นละราคาดีหน่อย ก็จะแต่งฟอร์มให้โตปีหน้า คือถ้าขายก็3ต้นมันก็300เลยนะอย่างนี้นะจริงๆมันก็ตก ค่าส่งกินไป120 บาทมันก็เหลือไม่เท่าไหร่หรอก แต่อย่างนี้ก็ มันมีความสมบูรณ์ก็บอกว่าต้นนี้จะเป็น เท่าไหร่400หรือ380ดีโอเคเดี๋ยวลดให้เหลือ380 บาท ให้คุณพี่ดูก่อน มาเยอะนะจริงๆอ่ะ การทำสวน ขายด้วยตัวเองอ่ะมันต้องทำไม้เยอะนะถึงจะมีไม้ขายทุกวันนะต้องมีไม้เยอะด้วย ไม่คือถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยเขาจะไปรับไม้มาขายหรือว่าจะมีไม้เอามาลงขายให้เอามาลงให้ขายนะแต่มีไม้ใหม่มาทุกวันมีไม้ที่สมบูรณ์ที่สวยทุกวันอันนี้ไม้มันไม่สมบูรณ์ไม่สวยแต่ว่าถ้าขายถูกไปมันก็ ไม่ได้อะไรมามันได้น้อยนะได้น้อย อยากได้เยอะๆไงอยากได้เยอะนะ แต่ว่าไม่สมบูรณ์ก็ไม่อยากขายจริงๆไม่อยากขายหรอกขายไปแล้วจะเลี้ยงดูเลี้ยงยากถ้าไม้สมบูรณ์แบบนี้เกรดอย่างนี้โอเค มันเป็นไม้ที่สมบูรณ์อันนี้ไม้ที่ให้น้ำบ่อยหน่อย อันนี้ไม่ซื้อไม่ว่านะตัวนี้บอกว่าสวยเลยนะแต่ว่าผมขายตัวนี้ด้วยแต่ว่าผมไป400สองต้นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะต้นนี้ก็ยังโสดนะ ต้นนี้โสด ลองกันไปดูไหมเกลือโตแล้วก็ดอกจะเต็มต้นแล้วอาจจะสวยนะก็มีสีสันที่พอใช้ได้โอเคนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีครับ